เราไปทางไหนเนี่ยน่าจะต้องปีนลิ้นชักขึ้นไปข้างบนแน่นอนหรือเปล่าวะ ลองปีนดูก่อนเลยระหว่างรอ ทันเว้ยทันเว้ยไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โห ทำกันขนาดนี้ ทำกันขนาดนี้ จะยากเกินเกมเด็กไปแล้วเนี่ยแต่จริงมันคงไม่ใช่เกมเด็กหรอก มันดมตุ๊กตาหรือไงวะ สงสัยต้องล่อด้วยเสียงให้มัน แน่เห็นอีก เสียใจเว้ยรอบนี้กูมาเร็ว อุ้ยรอดแล้วจุดไฟก่อน ตามกูไม่ทันหรอก เหมือนมันยังตามเรามาอยู่เลยอะ โอ้โห มันคงได้ยินเราแล้วล่ะ <laughs> เสียงดังขนาดนี้ แอบในมุมมืดแอบในมุมมืด เราน่าจะต้องหยิบรองเท้ามาปาสวิตช์เพื่อหนีออก รอจังหวะนาฬิกาอย่างเดียวเลย ดังอีก ดังอีก เดี๋ยวพี่ขออีกรอบเดียว ไม่ถึง ต้องใกล้กว่านี้อีก พี่ใส่เกียร์หมาละจ้า เร็ว เข้ามากูผลักใช้หนังสือใส่หัว ผลักได้ปะวะ เทสไม่ได้ ไม่ได้ก็ไปที่อื่นก่อน เขาเก็บเปียโนกันแบบนี้เหรอวะ ต้องปีนขึ้น กระโดดขึ้นเปียโนอีก มาแล้วกระโดดอีกแล้ว โอเค เราต้องเกาะฝั่งโน้น เยี่ยม กูไม่สนแล้วแขนมึงคงไม่ยาวถึงขนาดนี้หรอก ไอ้เย็ดเคอยู่ข้างบนเฉย มึงเป็นสไปเดอร์แมนหรือไง เข้ามุมเข้ามุม ไม่เห็นหรอกตรงนี้มืด เห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเห็นไหมเนี่ย เรียบร้อย <laughs> นิ่งๆนิ่งๆไว้ นิ่งสงบสยบเคลื่อนไหว ถ้าเดินอีกมันก็มาอีกดิ ชะเง้อชะเง้อไม่ได้ ไม่เห็นไม่เห็นเว้ยเฮ้ยเกาะได้รอด อ้าวเรียบร้อย แม่ โหมด super stealth ต้องเดินไม่ให้โดนของตกไหมเนี่ย อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ เฮ้ยตุ๊กตาลิงเกือบตก โอ้โหอันนี้โคตรยากอ่ะ ทางไหนวะเนี่ยข้างล่างอ๋อเดินข้างล่างได้ไหม หรือเราควรจะ เสียงพอกันเนาะ ไม่มีอะไร อย่าตกใจ เออไม่มีอะไรหรอกแหม ดับเทียน ดับไฟก่อนดับไฟก่อนอย่าล้วงเข้ามาอย่าล้วงเข้ามา เสียงหนู เฮ้ย มันเห็นได้ไงวะ มันได้ยินได้ยังไงดีวะ จุดไฟก่อนจุดไฟเหมือนจะเป็นจุดเซฟเดาเอา อย่าล้วงเข้ามาเออ ริวไม่รู้ริวปีนแล้ว ถ้าตกลงไปมันเห็นแน่เลยเหมือนจะเป็นห้องนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้มือจับ ดูดิมันอยู่ไหน มองไม่เห็นเลยอะ อ๋อไปแล้วโอเค แล้วจะออกจากห้องนี้ยังไง ปีนออกไปไม่ได้ ปีนไม่ได้ เปิดโทรทัศน์ได้ไหม รอให้มันเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันเปิดประตูแล้วก็ย่องออกไป เอ้าเปิดได้เว้ย มาแล้ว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  กูไปแล้ว อย่างว่องไว จุดเทียนก่อนจุดเทียนก่อน เนี่ยขึ้นสัญลักษณ์เซฟ ใส่ตีนผี นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันได้ยินเสียงแล้ว แล้วคือไงอ๋อกระโดดไอเหยียบเปียโน เฮ้ยโอ้ย เกือบ กระโดดแบบไม่คิดอะ มีฟู่ขึ้นมาเดินได้ไหมเนี่ย อ๋อตายเลย <laughs> โอเค ต้องระวังนะครับทุกคน มีฟู่มีรถราง เข็นรถรางเลยอะดึงได้ไหม อ๋อรู้ละ เดี๋ยวเราไปเข็นจากอีกด้าน แล้วให้ไอ เดี๋ยวให้ไอ้ที่รางอันนี้มันบังเอาไว้แบบนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งกดไว้แล้วก็กระโดดเกาะนะแล้วก็ไปดึงอีกฝั่งหนึ่ง สุดยอดมันสมอง สุดยอดมันสมอง นี่แล้วก็ เดี๋ยวเหยียบแล้ว ลูกบิดประตู ริวไปแล้วริวไม่รอ เฮ้ย พี่ดักกันแบบนี้ได้เหรอครับ ได้แดกกูครั้งเดียวเท่านั้นแหละ มุกอย่างงี้ แน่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  <laughs> ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกไม่เชื่อมีสองฝั่ง เดินไปไม่ได้เหรอวะคือต้องรอมันลวงให้เสร็จงี้เหรอ แหมมีตาที่มือหรือไง กูอยู่นิ่งๆแล้วตรงกลางไงฮะจุดตรงกลาง มีจะล้วงอะไรมีแต่ท่อ ไปได้แล้ว หรือเราต้องเดินไปวะ นี่ต้องเดินไป วิ่งแล้ว มันจะมีมาอีกไหมเนี่ย โซ่ เฮ้ยไอ้เชี่ย ไปไหนต่อวะเนี่ย สไลด์ ปีน ทางหนีอยู่ไหนไม่มีอันนี้เหรอทางหนี เป็นไปได้ เรียบร้อย จะดึงกรงให้หล่นให้ออกมามันจะได้ทับแขน นี่อาจจะเป็นวิธีเคลียร์ก็ได้นะ เอ้า ไอ้นี่ใจร้อนจริง แน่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  นี่ไง เสียใจด้วยเสียใจด้วยเสร็จต้องทำสัก 2-3 ที เสียว เอ้ย ออกมาออกมาจะไปอยู่ใกล้มือมัน นี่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 ทางออกทางออก ไปแล้ว สงสัยแขนมันจะขาดว่ะ ลุ้นโคตรเกมนี้